น่าจะยาวปะ
ก็ชุดเดียวก็ช่วงท้าย
นี่ใส่ชุดสองชมพูเลย
เต่าไม่หนังอ่ะ เต่าไม่หนังอ่ะ
ทรงแดดนะ ชุดใหม่นะคะทุกคน
ว้าวบอลมาแล้ว หวานมาก
มามาเร็วเร็ว
ต้องตื่นค่ะ
โอ้ยคุณเต้ยหิวข้าวเหรอ
แม่หวานคุณลองเพลงด้วย
พี่ดีว่ะ
แม่กับยกไม่ได้เด็กจอกแม่ไม่ได้เด็กแม่
ฮะ
สอนเตียสอนเตีย
กระจกอย่างมันเกลียดเลย
โอ้ยบอกว่าอย่าซองเด้อ บอสบอส
ไม่หรอกพี่เขากิน
ขาแบบนี้เลย ทุเรศมากเลยกระจกอย่างเป็นเสียว
เอาแต่พระเอกกระหลอดอยู่ในบอส
ขาสั้นมากเลยนะเรา
เราไม่มาซองเลยอะ จะไปทุบกระจกคนเด้อ แม่เสียแปลงฟันทุกงาน 5,000 กว่าซื้อบัตรยังเนาะเปล่าเด้อพี่น้องเด้อคุ้มปิดอาชีพด้านล่างนะคะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดนะคะ พระเอกอ่ะกำลังสกินเขาพี่น้อง อันนี้มียำวุ้นเส้นแล้วก็เอ็นไก่ทอด แล้วก็ MK บ้านไปพี่ซี่โสบ่ โลตัสเอาก็เดี๋ยวพอไอ้หนิงนี่มัน เอาแล้วใหญ่เลยเหรอ เอาไม่ว่าแล้ว UBC โอ้โหผมจี๊ดครับพอเห็นมันเห็น เมียไม่เห็นลูก บอสก็ลงลองพื้นเองนะคะ ซื้อตั๋ว ที่ปากหมุนเลยนะคะ ที่ปากหมุนเลยเด้อ ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ลิงก์เมื่อคืนมามีใครเห็นหมดไหมคะ บอกว่าพี่มีแค่เนี้ยเหรอวันนี้ แค่เนี้ยเหรอ เมื่อนี้สิกำลังเริ่ม กินปลาร้า2 เม็ดอันไปแล้วตามคนขึ้นคือ ซื้อบัตรนะคะสนุกมากห้ามพลาดเมียนจ้ะพี่น้องรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ วันนี้ชุดใหม่บอสนะคะ พี่แดนมาอยู่นะคะพี่แดนนางแต่งหน้ากับแดนซ่าอยู่ข้างนอกพี่น้อง 6,000 กว่าคนแล้วขอบคุณนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อซื้อตั๋วนะจ๊ะ วันนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เดี๋ยวรอดูนะคะ ก็แสดงว่ามีบางคนที่เห็นหมุดอยู่แล้วก็มีบางคนไม่เห็นนะคะ แล้วพระเอกก็กำลังกิน วุ้นเส้นแล้วก็ MK นะคะให้เพื่อนกินเขาแล้วพี่น้องเพื่อนยกเขา เบอร์กุเตอร์มันนี่มีโบ ป้าแอร์เป็น2 ฟีต ป้ากระจก ผู้ต่อจะซ่องกระจกหรอบอก วันนี้ก็มี น้องไม้แล้วก็พี่หมีพี่ต้านะคะแล้วก็พี่เนนนะคะ นักร้องนะคะวันนี้นะคะ เอียก็เย็นเย็นพี่น้องอุ้ย
แอร์เลิศมาก
ก้อยแบทที่บนเลยเนี่ย
แอร์ฉ่ำวงนะ
ก็เอากล้องแม่ไว้ ชัดชัด
พ่อแบงค์
สวัสดีค่ะ
พี่แนนขึ้นแล้วนะคะ
ทางไลฟ์สดด้วยนะคะสวัสดีสมาชิกใหม่
ไอโฟนอะไร
ด้วยนะคะ
16
ในช่วงแรกๆเนาะอยู่กับบรรยากาศยามเช้าความสบายสบาย
ทันไหมครับคุณนะ ทันไหมครับคุณนะ เนี่ย อีกหน่อยนะทันไหมครับ
ก็ เอามา502ช่อ ใส่เงิน502ช่อ
วันนี้แสดงที่ร้านแฮงเอาท์นะคะ แฮงเอาท์เกษตรวิสัยนะคะ101นะจ๊ะ
ไม่เกิน4 ทุ่ม
อยากตามไป101น้ำเดมามามาจ้ะพี่น้อง อุ้ย <laughs> QC บอล มี QC ตรวจบอลพี่น้อง พรุ่งนี้คือเจ้าภาพคืองานบวชหรือแม่นค่ะเป็นงานบุญนะคะพรุ่งนี้นะคะ
500
มีคนมาซื้อตัวหลายคนเลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ มื้อนี้ฮอตซี่เมเด้แล้วก็วินเนอร์เต้ยลานะคะพี่น้อง บ่ได้มาเด้อมื้อนี้เด้อ
สองช่อนะ
ชุดน้องเอกน่ารักแล้วก็น้องเพลงด้วยนะคะ ผู้ต่อน้องเพลงแต่งตัวใส่ดิ
หนาวเลย
นี่ไงน้องเพลงเสร็จแล้ว 6,500 ท่านสวัสดีนะคะ ชุดผ่านค่ะ ล่าสุดพระเอกถามว่าบอสกินยาหรือยัง โอ้ย ใจฟูน้ำเลี้ยพี่น้องเอ้ย ล่าสุดพระเอกไปเอายามาให้บอสกินแล้ว ทักเพจคอนเสิร์ตลิเกลำซิ่งเลย นะคะถ้าใครหมุดไม่ขึ้นนะคะบูมก็ลานะคะบูมก็ลานะคะ บูมไม่ได้มากพี่น้อง วันนี้นักร้องมาพี่หมีพี่แนน น้องไม้น้องเพลงนะคะนักร้องชายมีต้านะคะต้าผู้เดียวพี่น้อง
ทุกคน รีบเข้ากลุ่มนะเพราะว่าเดี๋ยว สักครู่ เดี๋ยวหนูไลฟ์ตั้งแต่ข้างหลังเลยตั้งแต่ ข้างหลังเลย วันนี้จะให้ดูเบื้องหลังด้วยข้างหลังเวทีเลย ตั้งแต่ไม่ต้องรอเราขึ้นเวทีนะคะ วันนี้เดี๋ยวถ้าใครเข้ากลุ่มแล้วหนูจะใช้โทรศัพท์มือถือไลฟ์ข้างหลัง ให้ดูเบื้องหลังให้ดูตอนจกตากันนะคะให้ดูตอนหยุมตากันหยุมหน่วยตากันด้วยนะคะเข้ากลุ่มรอเลยนะคะ เข้ากลุ่มรอเลยนะคะใครเข้ากลุ่มวันนี้นะคะทุกคนจะได้เห็น ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยแล้วก็เดี๋ยวไม่ต้องรอตอนขึ้นเวทีบางคนบอกว่าอุ๊ยกว่าจะได้เข้ากลุ่มพระเอกนางเอกกว่าจะขึ้นเวทีนะคะวันนี้เดี๋ยวไลฟ์ให้ชมตอนที่อยู่ข้างหลังเลยนะคะรีบเข้ากลุ่มรอเลยค่ะ
เจ็บไม่ว่าเจ็บนิดเดียวเท่านั้นนะคะแต่ว่าเสียว คือหัวใจ
ขออนุญาตนะคะ
ทำไมอ่ะ
สวัสดี 6,800 ท่านนะคะ
คิดมากได้
เดี๋ยวขออนุญาตสั่นนิดนึงนะคะเพราะว่าใส่ขาตั้งกล้อง
ลงแล้วใช่ไหม
โอเค ซื้อมาแล้วเหรอ เอ็ดดีจ้ะ หนูไม่ได้ทำเสียเนาะ มาเหยียบของหนูเอง
อ๋อจากที่หอมแก้มหัวนกมา ก็จะหอมแก้มหัวนกเลย
แม่ไม่ได้กินข้าวแม่กินข้าวหรือยัง น้องซันแบวยาให้อยู่นะคะ คูเตอร์แต่งหน้าสวยอ่ะน้ำวันค่ะ
นี่ก็เป็นลูกตุ๊กตา
วันนี้จะเป็นลูกตุ๊กตาบาร์บี้นะคะวันนี้ เข้ากลุ่มแล้วจ้าแม่ซัน ค่ะ พี่น้องรักรอแล้วจ้ารอในกลุ่มแล้ว หมุดขึ้นไหมคะทุกคนมันขึ้นอยู่นะแม่หนูเห็น เข้ากลุ่มนะคะลิงก์ด้านล่างนะคะ ซื้อตั๋วตอนนี้ทันนะคะ ซื้อได้เลยค่ะ 6,700 ท่านนะคะ พราวสวยน่ารัก ใช่แล้ว ใส่ชุดนี้เหมือนเด็ก เหมือนว่าสาวญี่ปุ่น นักเรียนญี่ปุ่น แต่ อาริกาโตโกไซมัส แค่ยังไปข้างนอกข้างนอกแค่ยังนี่เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านนอกนะคะทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านนอกนะคะ
อาจารย์ปักไม้ให้ผม
ส่วนหนึ่งมาแล้วนะคะวันนี้เวทีค่อนข้างแคบนะคะทุกคน แต่ก็ มีศิลมวล
มีปัญหาหรือเปล่าวะ
เอาแล้ว แป๊บนึงนะคะ
ยัง ไม่ได้พี่ยังไม่พอ
เกี่ยวที่เครื่องดนตรีไม่เกี่ยวที่ไมค์นะ เกี่ยวที่พี่นะตอน
ร้องเพลง ไปเลยขออย่างเดียวอะไรอย่าแซวน้องมาก เดี๋ยวแฟนเขาติดน้อง ใครแฟนเขา
ได้ยินข่าวว่ามาที่ร้อยเอ็ดนะ
ตั้งได้ปะ
กำลังไปช้าๆเลยเนี่ยต่อเนื่องแล้วกัน
เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงน้ำสี่เดี๋ยวเลี้ยงน้ำสี่น้องก้อยเลยไปสั่งมาเลยเหยือกนึง ได้เลย ใส่อยู่ตลอด คนครับ เจอกลุ่มปิดหรือยังครับ จะเจอแล้วนะ เสียงพี่เบนซ์เหรอเมื่อกี้ อยู่ในกลุ่มแล้วค่ะ อร่อยมากครับทุกคนครับ แซ่บมากครับผม เอาเมื่อกี้เดินไปเอายาให้นางเอกมาด้วย ผมไม่เอายาผมด้วย นางเอกแชร์ครับผมแล้วทุกคนช่วยแชร์ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์ช่วยคนมาซื้อกลุ่มปิดนะครับ
แล้วก็เกิดกับที่รู้เก่านะ
เขียนนานแล้วถามค่อยดู
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ
เจริญธุระนะคะยินดีต้อนรับสมาชิกเพิ่มเติมด้วย
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ ครับโอ้ยพี่น้องครับในช่วงแรกๆเนาะฟังผลงานเพลงสาสารับประทานอาหารนะครับดื่มด่ำกับความสุขนะครับกับพวกเราทีมงานแพรวพราวแสงทองนะคุณซันของเขานะครับมวลกันแน่นอนก็มีรับประกันความมวลความซื่อ
แม่
นะครับ FC แฟนคลับหลายท่านจะได้มาเห็นตัวจริงหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้ว
อีฮอนต้องมาอีฮอนมาได้บ้านบอก เอา
หลายคนยังไม่เคยเห็น
เรือตาเดียว
แน่ลงลงตัว
เรือตาเดียวไว้
อย่างแน่นอนนะครับที่ยืนโมโซยืนโคโลเอเลยอยู่นี่แหละครับ
พี่เต๋อล่าบัวพี่เต๋อ แล้วเต๋อล่า
นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำทีมงานแพรวพราว
เต๋อก็สบาย
มีแต่ตาเดียว
แสงทองและก็พระเอกหนุ่มนะครับคุณซัน
คุณซันวงศธรนะคะกับ
สุดยอด
คอนเสิร์ตลิเกซิ่งคู่จิ้นแพรวพราวแสงทองและคุณซันวงศธรนะคะ
สุดยอด
เดี๋ยวเขาเลยเปิดข้างบนนี่
นะครับตอนนี้นะครับผู้ใดที่บ่ทันได้มาเด้อฝากมาเด้อครับเด้อนะครับตอนนี้ก็สวัสดีนะครับทางไลฟ์สดด้วย
ค่ะ
ครับไลฟ์สดขอบคุณด้วยทุกไป
รอทุกท่านอยู่ในกลุ่มนะครับ
ตัวและก็ให้ทีมงาน
อีกแป๊บเดียวจะไปไลฟ์ในกลุ่มนะครับ
นะครับหนึ่งผลงานเพลงอีกหนึ่งผลงานเพลงซึ่งช่วงนี้นะครับผมผลงานเพลงนี้
แซ่บครับพี่น้องครับผม
มันเยอะย้อนเหลือเกินใจ
ซื้อตั๋วได้ไหนครับ ซื้อตั๋วได้ที่ ลิงก์ด้านล่างนะครับทุกคนต้องปัดดูหน่อยครับมันอยู่ด้านล่างครับกดลิงก์เข้าไปเลยครับผม ยังทันครับ เห็นคอมเมนต์ปะ
นี่เหรอ
เปล่า เห็นแต่ไม่อ่านหรอก ด้วยการสนับสนุนคนดีๆขอบคุณครับ อร่อยครับเป็นแซ่บหลายครับพี่น้อง
แต่งหน้าอยู่นะคะ วันนี้มาในทีมชุดสีชมพู
เดี๋ยวใส่บ้างเดี๋ยวใส่สีชมพูด้วยวันนี้ใครอยากเห็นชุดคู่ไปดูในกลุ่ม คล้ายๆกันเลยทุกคน
อะไรนะ
เขาว่าชุดคู่คล้ายๆกันเลย
อร่อยไหมเนี่ย นี่อร่อยไหม แซ่บปะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บครับผม เขาถามว่าอร่อยไหม สั่งเลยเยือกนึง เลี้ยงน้องก้อย วันนี้เลี้ยงน้องก้อย ได้ น้องก้อยทำดีวันนี้
จะไปเปิดซิงว่าจะไปถ่ายวิดี
เขาบอกว่าความเหงาไม่ได้ทำให้เราตายนะคะ
ครับผม
แต่การที่เราไม่รักตัวเองเท่านั้น
ผม
ใครไม่ชอบนะครับก็เลื่อนผ่านครับผม
เวอร์มาก
เพราะคนที่อยู่ตรงนี้คือคนที่เมตตาเรารักเรานะครับ
แต่ตอนนี้ไม่ควรจะเสียใจครับคุณนายครับ
ในมุมที่เราทำ
เพราะว่าสิ่งที่เราที่เราจะเลือกถูกครับก็คือเราเลือกถูก
มันก็คือความสุขที่เราจะทำนะครับ ถูกไหมทุกคนมันคือมุมความสุขของเราที่เรา
ถ้าเราเรื่องเศร้าครับตอนนี้
อยากทำ
เดี๋ยวจะนั่งไลฟ์ในกลุ่มแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวไลฟ์เอาโทรศัพท์ไลฟ์ในกลุ่ม ให้ชมเบื้องหลังนะคะ
ใครอยากดูเบื้องหลังเตรียมนะครับ อีกประมาณ3 นาทีผมจะลงไลฟ์แล้วนะครับไปเจอในกลุ่ม
ลงไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวจะไลฟ์ในห้องนี้แหละในกลุ่มเลยแต่ว่ากล้องใหญ่เขาไลฟ์หน้าเวทีแต่ว่าเราจะใช้กล้องโทรศัพท์ไลฟ์ในห้องนี้ให้ดูนะคะ ใครอยาก เห็นนางเอกป้อนพระเอก
คุณใจมาก คุณเป็นคนใจมาก ขอลิงก์หน่อยครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับแม่จ๋าแม่ครับลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ป้าย
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับใน 6,000 คนขอบคุณมากนะครับ ใครไม่ชอบใครไม่อินหรือว่าไม่ใดๆนะครับผมก็อย่าดูดคลิปอย่าอะไรไปลงนะผมไม่อนุญาตนะถือว่าเป็นพื้นที่ของผมนะ ส่วน ใค รที่รักและเมตตาเราเราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ ก็สนับสนุนและแชร์ไปและขอบคุณจากใจมากๆนะครับใครไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับ เพราะวันนี้เราจะมีแต่ความสุข ความสุข เราทำแต่เราไม่ให้เดือดร้อนใครเราทำความสุขทำหน้าเวทีทุกคนรักเรามีความสุขและยิ้มตาม อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวซันจะลงแล้วนะครับ และเดี๋ยวไปเจอกัน ในกลุ่มปิดนางเอกจะไลฟ์ก่อนขึ้นเวทีด้วย แล้วมาดูเบื้องหลังหลังเวทีกัน อยากเห็นพระเอกโดนคอนนางเอกบอกว่าให้เข้าในกลุ่มครับแล้วไปเจอกัน อิ่มแล้ว อิ่มแล้วแต่กินได้อีก ปล่อยเข้าไปทุกคนครับปล่อยเข้าไปครับ คนที่ไม่ชอบเราปล่อยเข้าไปถ้าไม่ชอบเราก็จะเข้ามาดูเลยปล่อยเข้าไปครับ เราเอาแต่มุมของเราดีกว่า เพราะคนที่รักเราเมตตาเราโฟกัสให้พอครับ เขาไม่ได้มีอะไรกับประโยชน์กับเราอยู่แล้ว ไม่ชอบเรายังเข้ามาดูเราอะ เราในมุมของเราดีกว่า ไปเจอในกลุ่มปิดนะครับทุกคนครับ ทุกคนรีบนะครับซันจะไปในกลุ่มปิดแล้วนะครับเอางี้นะครับ ผมลงไลฟ์แล้วใครที่ดูไลฟ์ย้อนหลังอยู่นะครับสามารถดูลิงก์ด้านล่างที่ผมปักนะครับเป็นเฟซนางเอกกดลิงก์แล้วเข้าไปซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มปิดนะครับ หน้าเวทีก็มีไลฟ์กลุ่มปิดหลังเวทีนางเอกจะไลฟ์เบื้องหลังในกลุ่มปิดด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนครับขอบคุณทั้ง 6,000 5,000 คนนะครับขอบคุณจากใจที่เข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่ในกลุ่มปิดมาเจอกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่ไม่ชอบเราก็อย่าคลิปเราไปนะเราไม่ให้นะเราหวงเพราะเราให้แต่คนรักเราและหวังดีกับเรานะครับ วันนี้เต็มที่ครับผมสร้างงานสร้างความสุขให้กับทุกคนครับมาเจอกันในกลุ่มปิดนะครับทุกคนครับ ไปก่อนนะ แต่เรายังไลฟ์ต่อนะครับแต่ไลฟ์ในกลุ่มปิดนะทุกคนตามมาตามมาครับในกลุ่มปิดนะ เดี๋ยวผมปิดไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปไลฟ์ในกลุ่มปิดนะครับใครอยากดูเบื้องหลัง อีกแบบนี้ ไปในกลุ่มปิดเลยครับ